สวัสดีครับ พบกับรายการ Howto JAP รายการที่มีทั้งสาระและความสนุกเกี่ยวกับญี่ปุ่นและภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง JLPT นั่นเองอ่านะครับใครที่แบบเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่เนี่ยนะครับน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะสำหรับการสอบวัดระดับ JLPT นั่นเองเนาะ เอาล่ะนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับก็คือว่าเป็นการปรับระบบการ ให้คะแนนไม่ไม่คือต้องเรียกว่าเป็นการปรับระบบแบบประกาศคะแนนละกันอ่ะของ JLPT เนาะเอาล่ะนะครับเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนิดนึงละกันสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาดูแล้วก็ยังไม่รู้จักว่า JLPT คืออะไรนะ JLPT นะครับก็คือว่าเป็นการวัดระดับความสามารถทางภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับซึ่งเอาล่ะนะครับ JLPT เนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น ห้า ระดับด้วยกันอ่านะครับหลักๆเลยเนาะเขาจะแบ่งเป็น ห้า ระดับก็คือ เอ็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับนี่ เห็นนะ เขาจะแบ่งเป็น เอ็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับระดับห้าเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นระดับที่ง่ายที่สุดนะครับไล่ขึ้นไปจนถึงระดับ เอ็น หนึ่ง ก็คือยากที่สุดนั่นเองนะประมาณนี้นะครับซึ่ง ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้สมัยก่อนขนาดนั้นแหละก็คือการสอบรอบครั้งที่ผ่านๆมานะคือ JLPT เนี่ยนะครับวิธีการประกาศคะแนนของเขาก็คือว่าเขาจะประกาศแค่ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านระดับนั้นใช่ไหมนะครับอย่างเช่นแบบว่าสอบ เอ็น หนึ่ง นะครับถ้าผ่าน เอ็น หนึ่ง ก็คือจะได้ใบ cert มาว่าโอเคเราผ่าน เอ็น หนึ่ง นะแล้วก็จะได้เป็นใบหนึ่งมาซึ่งเป็นใบที่แบบเป็นคะแนนรวมของแต่ละ part ประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือเขาจะประกาศประมาณนี้ส่วนถ้าไม่ผ่านเนี่ย ก็คือไม่ได้ใบ cert ที่เป็น คือคือใบ certificate อ่ะเออก็คือเราจะไม่ได้ใบนั้นนะครับแต่ว่าเราจะได้เป็นใบคะแนนรวมมาเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการสอบรอบครั้งที่ผ่านๆมา ซึ่ง วิธีการ วิธีการคิดคะแนนเนี่ยว่าแบบเราผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเขาจะดูคะแนนของแต่ละ part นะครับว่าโอเคเราทำขั้นต่ำของแต่ละ part เนี่ยนะครับ ได้หรือเปล่าแล้วก็เขาจะดูคะแนนรวมทั้งหมดนะครับก็คือว่าถ้าเราผ่านสองอย่างเนี่ยนะครับมันก็จะถือว่าเราผ่านระดับนั้นอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการคิดคะแนนแบบของการสอบรอบ ที่ผ่านๆมาเนาะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับก็คือว่า เป็นการคิดคะแนนใน รูปแบบ ที่เขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับ ในการสอบครั้งต่อๆไปของ JLPT เนาะนะเอาล่ะนะครับ มาดูกันว่ามัน คืออะไรนะครับ ก็คือว่าคือการคิดคะแนน เอ้ย การประกาศคะแนนแบบเดิมอะที่ประกาศว่าเราผ่านระดับ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เนี่ย ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้หายไปไหน คือยังมีเหมือนเดิม แล้วก็ยังเป็นเมนหลักเหมือนเดิม แต่เขาแค่เพิ่มส่วนเสริมเข้ามานะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น indication of the ซี อี เอฟ อาร์ level ตรงนี้นะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้จักว่า ซี อี เอฟ อาร์ คืออะไรนะครับ ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับ มันก็คือตรงนี้เลยนะครับ มันคือ Common European Framework of Reference of Languages มันคือ ถ้าพูดง่ายๆอ่ะ มันคือเหมือนกับว่าเป็น เป็นตัววัดระดับภาษานะครับ ซึ่งเรามักจะเห็นได้จากพวกแบบภาษาฝั่งทางยุโรปเนาะ ถ้าใครเคยสอบภาษาอังกฤษอะไรพวกเนี้ยนะครับ อาจจะเคยได้ยินแบบว่า เอ้ย ระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง อะไรพวกเนี้ย อันนี้แหละนะครับ ก็คือการวัดระดับโดย โดยใช้ของ ซี เอฟ อาร์ เนาะ ซึ่ง ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับ เขาจะมีทั้งหมด หก level ด้วยกันนะครับ ก็คือ เอ หนึ่ง เอ สอง A อ่า เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็ ซี หนึ่ง ซี สอง นั่นเองนะครับ ตามที่เขียนอยู่ตรงนี้เลยเนาะ ซึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยนะครับ คือระดับที่ง่ายที่สุด อือฮึ ส่วน ซี สอง เนี่ย คือระดับที่ยากที่สุดนั่นเอง อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือของ ซี อี เอฟ อาร์ เนาะ ซึ่งคืออยากจะบอกว่า คือการสอบรอบครั้งที่ผ่านๆมาที่แบบเขาประกาศว่าเราผ่าน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง หรือ N อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือการวัดระดับแบบนั้นอ่ะ มันคือการวัดระดับที่เป็นระดับของ JLPT โดยตรงเนาะ ซึ่งคือสาเหตุที่เขาเพิ่ม ซี อี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เท่าที่ผมไปอ่านมานะ เหมือนเขาบอกว่าเขาอยากจะแบบว่าเทียบคะแนนของ JLPT อ่ะ ให้ให้มันตรงกับระบบสากลมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้คือบางทีอ่ะ สมมุติว่าเราเราไปพูดว่าโอเค สอบผ่าน เอ็น สอง แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นชาวต่างชาติที่เขาเขาอาจจะแบบว่าเออมาเห็นอะไรพวกเนี้ยนะครับ คือส่วนใหญ่อ่ะเขาจะใช้เป็นระบบ ซี เอฟ อาร์ ใช่ไหม แล้วถ้าเราบอกว่าเราผ่าน เอ็น สอง แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาก็อาจจะงงได้ว่า เอ๊ะ แล้ว เอ็น สอง มันมันคือระดับไหนของของการวัดภาษาวะ <laughs> อะไรเงี้ยถูกไหม เขาก็เลยเพิ่มระบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเทียบให้มันเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่า เอ๊ะ ไอ้ เอ็น สอง ที่เราผ่านเนี่ย มันคือระดับไหนกันแน่ของ ซี อี เอฟ อาร์ นั่นเอง อ่ะ นะครับ แล้วก็เอาล่ะนะครับ ถามว่า เฮ้ย แล้วมัน มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือตารางจากเว็บ Official เลยเนาะ ที่เป็นคะแนนที่เขาจะเอามาคิดนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนดูจากตารางเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นระดับเนี่ย เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง ใช่ไหมนะครับ คือเกณฑ์การผ่านอ่ะ คือถ้าเราดูคะแนนรวมอ่ะนะครับ มันคืออ่ะ เอ็น ห้า นะครับ เกณฑ์การผ่าน เอ็น ห้า คือ แปดสิบ คะแนนตรงนี้เนาะ เอ็น สี่ คือ เก้าสิบ คะแนน เอ็น สาม คือ เก้าสิบห้า เอ็น สอง คือ เก้าสิบ แล้วก็ เอ็น หนึ่ง คือ หนึ่งร้อย นะครับ อันเนี้ยเป็นเกณฑ์การผ่านนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราทำคะแนนแต่ละ part ถึงเกณฑ์ใช่ไหม แล้วก็เราทำคะแนนรวมอะอย่าง เอ็น ห้า เราทำคะแนนรวมเกิน แปดสิบ คะแนนปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รับใบ certificate มาว่าโอเคเราผ่าน เอ็น ห้า อ่ะประมาณนี้นะครับ เอ็น สี่ ก็ทำให้ได้เกิน เก้าสิบ คะแนนเนาะคะแนนรวม เอ็น สาม ก็ทำให้ได้เกิน เก้าสิบห้า คะแนนนะครับที่เป็นคะแนนรวมเนาะคะแนนรวมทั้งหมดมันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะอืมทุกคนแล้วก็ทำให้ผ่านไอ้ตัวเลขแดงๆนี้ที่ที่มันเขียนอยู่ มันก็จะถือว่าเราผ่านระดับนั้นนะครับเนาะส่วน ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับเขาจะคิดก็ต่อเมื่อเราสอบผ่านระดับนั้นไปแล้ว โอเคไหมอย่างเช่นอ่ะถ้าทุกคนดู N เอ็น ห้า เอ็น สี่ อ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะว่า เอ็น ห้า เอ็น สี่ อ่ะคือถ้าเราสอบผ่านปุ๊บเนี่ยนะครับเราได้เราได้รับแน่นอนว่าโอเคฉันเป็น ซี อี เอฟ อาร์ ที่เป็น เอ หนึ่ง นะ ถ้า เอ็น สี่ สอบผ่าน เอ็น สี่ ปุ๊บก็จะได้เป็น เอ สอง อืมแต่ประเด็นมันจะอยู่ที่ เอ็น สาม เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น หนึ่ง ครับทุกคน เพราะว่าหลังจากนี้ไปอ่ะนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นการสอบรอบครั้งที่ผ่านๆมาใช่ไหม ถ้าเราสอบผ่าน เอ็น สาม ปุ๊บเนี่ย โอเค ก็จะรู้ว่าโอเคเราผ่าน เอ็น สาม นะ แต่ว่าการสอบที่เขาจะเอา ซี อี เอฟ อาร์ มาเทียบด้วยเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นว่าคนที่ผ่าน เอ็น สาม อ่ะจะมีอยู่สองแบบ คือคนที่ผ่าน เอ็น สาม ที่เป็น เอ สอง และคนที่ผ่าน เอ็น สาม ที่เป็น บี หนึ่ง อ่ะถามว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการให้ เอ สอง หรือ บี หนึ่ง เราเนี่ยนะครับ เขาจะใช้เกณฑ์คะแนนครับทุกคนนะครับ ก็คือว่า คือถ้าเกิดว่าเราสอบไม่ผ่านระดับนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะเราจะไม่ได้ ซี เอฟ อาร์ เลย โอเคไหม ถ้าเราสอบไม่ผ่านตั้งแต่แรก แต่ถ้าเราสอบผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ เอ็น สาม มันผ่าน เก้าสิบห้า คะแนนใช่ไหม ถ้าเราอยู่ใน scope เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสาม เนี่ย ตรงเนี้ยเราจะได้เป็น เราจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ผ่าน เอ็น สาม ที่เป็นระดับ เอ สอง โอเคไหม ส่วนถ้าเราได้ หนึ่งร้อยสี่ คะแนนขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่สอบผ่าน เอ็น สาม ที่เป็นระดับ บี หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ไม่งงนะ เอ็น สอง ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราคือเกณฑ์การผ่าน เอ็น สอง มันคือ เก้าสิบ คะแนนอะถ้าทุกคนต่ำกว่า เก้าสิบ คะแนนก็ไม่ได้ ซี เอฟ อาร์ อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ใบ Certificate ด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนผ่าน เอ็น สอง ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าได้คะแนนอยู่ใน scope เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คะแนน ก็จะได้เป็น เอ็น สอง ที่เป็น บี หนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งร้อยสิบสอง คะแนนขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนเนี่ย ก็จะได้เป็น เอ็น สอง ที่เป็น บี สอง อือฮึ เอ็น หนึ่ง ก็อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ ก็คือจะมีคนที่ผ่าน เอ็น หนึ่ง ที่เป็น บี สอง และคนที่ผ่าน เอ็น หนึ่ง ที่เป็น ซี หนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปเนาะว่า ซี เอฟ อาร์ เขาแบ่งออกเป็นหก level ด้วยกันนะครับ ก็คือสูงสุดคือ ซี สอง แต่ในเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มี ซี สอง ใช่ไหมนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย จาก ความคิดส่วนตัวผมนะ คือจริงๆแล้วว่า ซี อี เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับ มันต้องวัดหลายๆด้านนะครับ ทั้งแบบพวก speaking reading writing แล้วก็ listening ใช่ไหม แต่ว่าการสอบ JLPT อ่ะทุกคน มันไม่ได้วัดเราเรื่อง speaking แล้วก็เรื่อง writing แบบให้เห็นเป็นภาพชัดเจนอ่ะ ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะไม่สามารถวัดถึงระดับ ซี สอง เราได้นะครับ เขาก็เลยเอาเกณฑ์เรื่องของคะแนนมาเทียบนะครับ มันก็เลยเทียบได้แค่ ซี หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อืม อันนี้คือหลักๆเนาะของ ระบบใหม่ แล้วถามว่า เฮ้ย ไอ ซี เอฟ อาร์ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ส่วนไหนของใบรายงานผลของเราใช่ไหมนะครับ เนี่ย คือ Score Report ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ December สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปอ่ะเนาะนะครับ ก็คือว่าปกติเนี่ยนะครับ คือในในใบ cert ของเราอ่ะ มันจะประกาศแค่ว่าเรา ผ่าน ระดับนั้นหรือเปล่า มันจะไม่ได้โชว์คะแนนเรานะครับ คะแนนเราอ่ะจะไปโชว์ในอีกใบหนึ่งครับ ซึ่งเป็นใบที่เป็นใบรวมคะแนนแต่ละ part อ่ะ อืม ซึ่งใบนั้นอ่ะ โดยปกติแล้วอ่ะ เขาจะประกาศแค่ เป็นสกอร์รวมตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือน percentage of correct อ่ะ ตรงเนี้ยว่าเราได้แบบ เราได้เกรด A เกรด B เกรด C นะครับ แล้วก็เป็น percentile ที่เขาจะประกาศเนาะ แต่ว่า ตั้งแต่ตรงนี้ที่เขาเขียนเนาะ ก็คือ December สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ เขาจะเพิ่มช่องที่เป็น ซี อี เอฟ อาร์ level เข้ามาด้วยเนาะ ก็คือเขาจะเขียนเลยว่าโอเค อย่างตรงเนี้ยเป็น เอ็น สี่ ใช่ไหม ก็อันนี้ผ่านปุ๊บเป็น เอ็น สี่ ในระดับ ที่เป็น เอ สอง เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ผ่านตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะอย่างตรงเนี้ย ตรงนี้ เป็นคนที่แบบไม่ได้ผ่านตั้งแต่แรกใช่ไหม did not pass ตรงเนี้ยเขาก็จะไม่ประกาศ ซี เอฟ อาร์ อ่ะ ตรงนี้เข้าใจตรงกันเนาะ อืม นะครับ ก็คือจากที่เขาเขียนตรงนี้อ่ะ ก็เข้าใจว่า ซี เอฟ อาร์ เขาน่าจะไปโชว์ในใบที่เป็นใบรวมคะแนนเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่เป็นใบ Certificate อ่ะ ไอใบนั้นอ่ะ คือไม่แน่ใจว่าจะโชว์ผล ซี เอฟ อาร์ หรือเปล่านะครับ อันนี้คือการปรับหลักๆของ การของของไอตัวใบใบประกาศผล JLPT อ่ะเนาะนะ ก็ คือผมไม่แน่ใจนะว่าหลังจากนี้นะครับ คือสำหรับคนที่แบบจะสอบ JLPT เพื่อจะเอา JLPT ไปใช้ต่ออ่ะไม่แน่ใจว่าเขาจะมีการแบบเหมือนจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะเราอาจจะดูแค่ว่าโอเคคนนี้ผ่าน เอ็น หนึ่ง คนนี้ผ่าน เอ็น สอง คนนี้ผ่าน เอ็น สาม นะ อืม แต่ว่าพอเขาเอาระบบ ซี อี เอฟ อาร์ เข้ามาด้วยอ่ะนะครับ คือไม่แน่ใจว่าเขาจะคือ ไอ ซี เอฟ อาร์ ที่เขาวัดของ JLPT อ่ะมันจะมีผลต่อคนที่แบบอ่ะอยากจะไปยื่นทำงานหรือว่าอยากจะไปเรียนต่ออะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้คือยังบอกไม่ได้จริงๆ เพราะว่าระบบเนี้ยเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาด้วย เราก็ต้องติดตามชมกันต่อไปเนาะว่าเฮ้ย ไอ ซี เอฟ อาร์ มันจะมีผลมากแค่ไหนนะครับ ต่อ ต่อไอการสอบ JLPT เนาะเอาล่ะนะครับสำหรับคนที่แบบจะสอบอยากจะสอบ JLPT เนาะนะถามว่าจะสอบได้ยังไงนะครับ ก็คือให้มาดูที่เว็บตรงเนี้ย JLPT Online Thailand นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงรับสมัครอะนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเปิดรับสมัครอยู่ แล้วก็ให้เราแบบไปสมัคร ไอ ดี อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปตามทำตามขั้นตอนที่เขาบอกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นศูนย์สอบประเทศไทยเนาะ ส่วนใครที่สอบศูนย์สอบของประเทศอื่นเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูของประเทศที่คุณอยู่ละกัน <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย <laughs> นะครับสำหรับการการมาการมาพูดถึงแบบไอ้ระบบเขาเรียกว่าอะไรอะระบบประกาศผลคะแนนแบบใหม่ของ JLPT เนาะก็อย่างที่บอกไปต้องรอติดตามชมกันนะครับว่ามันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนอะเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกผมผมเองก็บอกอะไรไม่ได้นะครับโอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก หรืออยากจะให้ผมมาแนะนำเกี่ยวกับอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะ ไว้เจอกันครับ See ya บ๊ายบายครับ เย้